ช็อกทั้งประเทศตำนานโหดกลางตลาดไทยิงกราด ห้า ศพกลางวันแสกๆ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เช้ามืดธรรมดาธรรมดาที่ตลาดไทจังหวัดปทุมธานี กลายเป็นสมรภูมินรกในพริบตา ชายหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีเกียรติพงษ์เมฆสวัสดิ์ไม่ใช่โจรไม่ใช่ทหาร แต่ดันมีอาวุธสงครามครบมือพร้อมคลั่งยิงไม่เลือกหน้า ผลคือตายห้าเจ็บเจ็ดและจบชีวิตตัวเองด้วยการถูกวิสามัญโดยตำรวจ เขาคือใครวะ เกียรติพงษ์เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ชอบเล่นเกมยิงปืนเช่นเคาน์เตอร์ อยู่ตัวคนเดียวชอบเก็บสะสมอาวุธ มีปืนมีมีดมีแมกกาซีนเต็มห้อง บางคนว่าเขามีปัญหาทางจิต บ้างก็ว่าเสพติดความรุนแรง บ้างก็โยนความผิดให้เกม แต่ที่แน่ๆคือเขาอันตรายชิบหาย เหตุการณ์นรกแตกที่ตลาดไท เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ไอ้เกียรติพงษ์ไปตลาดไททวงรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าที่จอดทิ้งไว้นาน แต่ไม่มีหลักฐานเจ้าหน้าที่เลยไม่ให้เอาออก เท่านั้นแหละมันของขึ้น ควักมีดแทงตำรวจจราจร แล้ววิ่งไปหยิบปืนอาก้า เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่เตรียมไว้ในรถ ยิงกระหน่ำโหดใส่ทุกคนตรงหน้า พ่อค้าทุเรียนหัวหน้ารปภชาวบ้านที่เดินตลาด ไม่มีใครรอดถ้าขวาง เสียงปืนดังสนั่นตลาด คนแตกตื่นวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุน ตำรวจระดมกำลังไล่ล่ายิงสวนกลับกันแบบหนังแอคชั่นบ้าเลือด สุดท้ายตำรวจรวบตัวไม่ได้ จำเป็นต้องยิงปลิดชีพ จบชีวิตไอ้คลั่งกลางตลาด เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่คนไทยช็อกทั้งประเทศ ทำไมเด็ก ยี่สิบ ปีมีปืนสงครามได้ เกมรุนแรงมีส่วนจริงไหม ทำไมไม่มีใครรู้ว่าเขาจะระเบิดวันไหน หลังเหตุการณ์เกิดเสียงเรียกร้องให้คุมเข้มอาวุธปืน และใส่ใจสุขภาพจิตคนรอบตัวมากขึ้น หลายฝ่ายใช้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แต่ก็ยังไม่มีใครการันตีได้ ว่าจะไม่มีเกียรติพงษ์สองเกิดขึ้นอีก จากเด็กติดเกมสู่ฆาตกรกลางตลาด เกียรติพงษ์เมฆสวัสดิ์ไม่ได้เป็นโรคจิตแบบในหนัง แต่เป็นลูกระเบิดเวลาที่ไม่มีใครห้ามทัน เหตุการณ์นี้มันเตือนเราโคตรแรงว่าอย่ามองข้ามใคร แม้ดูเหมือนเงียบๆแม่งก็คลั่งได้ โลกนี้มันโหดพอแล้วอย่าให้ใครถือปืนง่ายๆอีกเลย